มื้อนี้ก็สิได้ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็สิบวชแตงไทยเด้อจ้า อันดับแรกอะน้ำตาลนี่แหละจ้า น้ำตาลทรายเฮานี่ล่ะ <laughs> น้ำตาลทราย แล้วก็นมข้นจ้า เอานมข้นโหย นมข้นอันที่เฮามาเฮ็ดอันน้ำแข็งใสนี่แหละจ้า โหยลงไป มักหน่อยก็ใส่ มักหวานก็ใส่หลาย มักบ่หวานก็บ่ต้องใส่หลายจ้ะ มักเข้มข้นก็ใส่เยอะ <laughs> แล้วก็คนค่ะ คน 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 คนให้เม็ดน้ำตาลละลาย <laughs> บวชอันแตงไทยจ้า เนี่ยบวชแตงไทย บวชแตงไทย เรียบร้อย ใส่ถ้วยเลยจ้า ถ้วยมาใส่เลย ใส่แบบใดล่ะพี่น้อง คือมีมือเดียวล่ะค่ะ เดี๋ยวว่ามีผู้จับกล้องให้เด้ ว้าว เต็มถ้วยเลยค่ะ แล้วล่ะจ้า บวชแตงไทย แล้วก็มีขนมเส้นนำจ้า ขนมเส้น ผักเต็มถาด เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อ หวานจ้า หวาน เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ